นอกจากเราเฟสเรื่องโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะ ยังมีอีกหนึ่งโครงการค่ะที่รัฐออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะช้อปดีมีคืน เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่ไปเติมน้ำมันนะคะ
อืม
อย่าลืมเลยค่ะว่าต้องขอใบกำกับภาษีเพื่อจะใช้ลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในโครงการช้อปดีมีคืนปี 66 ก็จะสิ้นสุดวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้แล้วด้วยค่ะ รถยนต์แล้วก็รถเครื่องส่วนบุคคลนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดเติมน้ำมันแล้วเนี่ยขอใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบที่ระบุข้อมูลอย่างถูกต้องครบถ้วนกับปั๊มน้ำมันที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม เพื่อจะนำไปใช้ลดหย่อนภาษีในปี 2566 ซึ่งต้องยื่นระหว่างเดือนมกราถึงมีนาคมปีหน้าภายใต้โครงการช้อปดีมีคืนของทางรัฐบาล โดยกระทรวงการคลังค่ะเพื่อจะกระตุ้นการใช้จ่ายสำหรับคนที่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เนื่องจากเป็นบุคคลที่มีกำลังซื้อสามารถสนับสนุนผู้ประกอบการที่อยู่ในระบบภาษีได้ค่ะ
โดยนำจำนวนเงินที่ซื้อสินค้าและก็บริการนะครับมาใช้ลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาตามจำนวนที่จ่ายจริงรวมแล้วไม่เกิน 40,000 บาทต่อคน สามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้นะครับด้านปั๊มน้ำมันปตท.วงเวียนนาฬิกาเขตเทศบาลนครยะลาก็ระบุว่าตั้งแต่เริ่มโครงการช็อปดีมีคืนพี่น้องประชาชนที่มาเติมน้ำมันต่างขอใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบเพิ่มมากขึ้นนะครับนอกจากนี้ก็ยังสามารถใช้สิทธิ์ในการซื้อสินค้าหรือว่าบริการที่เข้าร่วมโครงการด้วยนะครับ
ก็เวลาไปเติมน้ำมันถือไว้เลยนะคะ
มันครับ
หลายคนอาจจะเป็นสมาชิกกับปั๊มนั้นก็เป็นบัตรสมาชิก1ใบ
ใช่ครับ อืม
ควบคู่กับบัตรประชาชนอีก1 ใบยื่นไปพร้อมกันแล้วก็บอกเจ้าหน้าที่เลยว่าขอใบกำกับภาษีด้วยค่ะ
มัน ครับ อืม
รอแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวเขาก็จะออกหายนะคะหลังจากนั้นก็ไปลงทะเบียนเพื่อจะได้เข้าโครงการช็อปดีมีคืนกันนะคะ
ครับ